มีฉากหนึ่งในหนังเรื่องนี้ที่ทรงพลังมาก จนผมเชื่อว่าใครที่ได้ดูต้องฉุกคิดอะไรบางอย่าง นั่นคือตอนที่ดอนวิโต คอร์เลโอเน่กำลังนั่งคุยกับลูกเขยคนใหม่ในงานแต่งงาน เขาถูกทาบทามให้เข้าไปพัวพันกับธุรกิจยาเสพติด แต่เขาปฏิเสธอย่างสุภาพ พร้อมกับพูดประโยคที่กลายเป็นแก่นแท้ของตัวละครไปแล้ว ฉันจะทำให้คุณเป็นข้อเสนอที่คุณปฏิเสธไม่ได้ ฟังดูเหมือนการข่มขู่ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรามองลึกลงไป มันคือปรัชญาการเจรจาต่อรองชั้นสูง ที่ไม่ใช่แค่ในโลกมาเฟีย แต่แทรกซึมอยู่ในชีวิตประจำวันของเราทุกคน Welcome to ดูหนังแล้วคิดชีวิตจะดีขึ้น Movies for Wisdom รายการที่จะพาคุณถอดรหัสบทเรียนชีวิต ผ่านมุมมองของโลกภาพยนตร์ The Godfather ไม่ใช่แค่หนังมาเฟีย มันคือตำราจิตวิทยามนุษย์และการบริหารความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง หนังไม่ได้เชิดชูความรุนแรง แต่กำลังส่องกระจกให้เราเห็นกลไกของอำนาจ ความภักดี และการตัดสินใจที่อยู่บนเส้นบางๆ ระหว่างครอบครัวกับธุรกิจ ระหว่างความปรารถนาส่วนตัวกับบทบาทที่สังคมคาดหวัง ต้องบอกว่า conflict ของตัวละครในตระกูลคอร์เลโอเน่นี้ มันสะท้อนความเป็นมนุษย์ได้ make sense มากครับ เราแต่ละคนล้วนต้องสวมบทบาทหลายบท เป็นลูก เป็นพ่อ เป็นหัวหน้า เป็นเพื่อน และบางครั้งบทบาทเหล่านั้นก็ขัดแย้งกันเอง ทีนี้ถ้าเราลองวิเคราะห์ให้ลึกลงไปในระดับจิตใต้สำนึก ศิลปะการเจรจาต่อรองของดอนวิโตทำงานบนหลักการที่เรียกว่า reciprocity และ social debt ในทางจิตวิทยา เขาไม่เคยเริ่มต้นด้วยการสั่งการหรือขู่เข็ญตรงๆ เขาเริ่มต้นด้วยการให้ก่อน เสมือนเป็นการฝากบุญคุณเอาไว้ อย่างการช่วยเหลือลูกเขยที่ถูกกลั่นแกล้ง หรือการจัดหางานให้กับคนในชุมชน ความสัมพันธ์ในสายตาของเขาไม่ใช่ธุรกรรมแลกเปลี่ยนทันที แต่เป็นการปลูกฝังหนี้สินทางสังคมที่อีกฝ่ายจะรู้สึกเป็นภาระผูกพันทางจิตใจ จิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ผู้กำกับซ่อนไว้ และผมอยากชวนทุกคนมองตามก็คือ การที่ตัวละครหลักแทบทุกคนในหนัง ต่างก็พยายามปฏิเสธข้อเสนอของดอนวิโก้ แต่สุดท้ายกลับยอมรับมัน นั่นแหละคือพลังของข้อเสนอที่ปฏิเสธไม่ได้ มันไม่ได้มาจากปืนหรือความกลัวเสมอไป แต่มักมาจากที่ข้อเสนอนั้น ตอบโจทย์ความต้องการที่ลึกที่สุดของอีกฝ่าย ราวกับว่าเขาเข้าใจคุณมากกว่าคุณเข้าใจตัวเองซะอีก ในทางจิตวิทยา เราเรียกสภาวะที่ตัวละครอย่างไมเคิล คอร์เลโอเน่เผชิญอยู่นี้ว่า character arc ที่ถูกบีบอัดด้วยสถานการณ์ เขาเริ่มจากชายหนุ่มที่อยากแยกตัวจากธุรกิจครอบครัว แต่เมื่อระบบความเชื่อเดิม และบทบาทของเขาถูกท้าทายอย่างรุนแรง เขาก็ค่อยๆ ถูกดึงเข้าสู่แก่นกลางของอำนาจ และสุดท้ายก็กลายเป็นบุคคลที่เขาเคยปฏิเสธอย่างสิ้นเชิง กระบวนการนี้สะท้อนให้เราเห็นว่า บางครั้งการตัดสินใจที่เปลี่ยนชีวิตเรา มักไม่ได้มาจากการวางแผนอย่างเป็นขั้นเป็นตอน แต่มักมาจากการตอบสนองต่อวิกฤต และการปกป้องสิ่งที่เรารัก ซึ่งอาจนำพาเราไปสู่จุดที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อน คำถามคือ แล้วเราจะเอา mindset แบบนี้มาปรับใช้ในชีวิตจริงได้อย่างไร เราไม่ต้องไปเป็นเจ้าพ่อมาเฟีย แต่เราสามารถเรียนรู้ศิลปะการสร้างข้อเสนอที่ปฏิเสธไม่ลงได้ นั่นคือการเจรจาโดยเริ่มจากการฟังอย่างลึกซึ้ง เพื่อหาความต้องการที่แท้จริงของอีกฝ่าย การสร้างความไว้วางใจ และคุณค่าบางอย่างก่อนจะขอสิ่งตอบแทน และการออกแบบข้อเสนอ ให้มันดูเหมือนเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่าย แทนที่จะเป็นการบังคับขู่เข็ญ ในโลกการทำงาน การสร้างพันธมิตร หรือแม้แต่ในความสัมพันธ์ในครอบครัว การเข้าใจจุดสมดุลระหว่างการให้และการรับ คือหัวใจของการสร้างความร่วมมือที่ยั่งยืน หนังเรื่องนี้สอนเราว่าอำนาจที่แท้จริงอาจไม่ใช่การได้มาซึ่งสิ่งที่เราต้องการในทันที แต่อยู่ที่การสร้างระบบความสัมพันธ์ และความภักดีที่คนอื่นยินดีเดินตามเราโดยไม่รู้ตัว มันคือการเติบโตจากผู้ที่ถูกบังคับโดยสถานการณ์ ไปสู่ผู้ที่ออกแบบสถานการณ์ได้ อย่างไรก็ตาม หนังก็เตือนเราอย่างแยบยลถึงราคาของการเดินบนเส้นทางนี้ นั่นคือการสูญเสียความบริสุทธิ์ของจิตใจ ความใกล้ชิดกับครอบครัวในแบบที่เคยเป็น และสุดท้ายอาจคือการสูญเสียตัวตนที่เรารักไป สำหรับวันนี้ หากคุณสนใจที่จะวิเคราะห์หนังในมุมมองจิตวิทยาและปรัชญาแบบลึกซึ้งยิ่งขึ้น ผมขอแนะนำให้ไปอ่านบทวิเคราะห์เพิ่มเติม จากแหล่งข้อมูลอย่าง Psychology Today ที่เคยหยิบยกประเด็นครอบครัว dysfunctional ใน The Godfather หรือบทสัมภาษณ์ผู้กำกับฟรานซิส ฟอร์ด คอปโปลาใน IMDb Analysis ที่อธิบายเจตนารมณ์ behind the scene ไว้อย่างน่าสนใจ หากคุณเป็นคนรักหนัง แล้วชอบเก็บเกี่ยวแง่คิดดีๆ ไปใช้ในชีวิต อย่าลืมกดสมัคร Membership เพื่อมาเป็นส่วนหนึ่งของ community คนรักหนังกับเรานะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ